สวัสดีครับผม พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ที่กำลังเบิ่งตอนนี้ เนาะครับ มื้อนี้ก็ พบกับผมบ่าวอ๋อคือเก่าครับผม มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังวะติ มื้อนี้ ผมมาเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งครับ ด้วงดักแย้ครับผม ด้วงดักแย้ นี่ครับ มีผู้ใดเคยเห็นบ่ ก็สิ มีเห็นใน YouTube เยอะแยะ <laughs> นะครับ นี่ครับ ด้วงดักแย้ โอ้ ฟ้าก็ฮ้องเป็นตาย้านแฮง พอจะเป็นแนวทางให้พี่น้องได้บ่ครับ นี่ ด้วงดักแย้ วิธีดักก็บ่ยากครับ วิธีดักก็ นี่ครับ เห็นบ่ ดึงมันออกมา ค้ำไว้ หม้องนี้ก็สี่รูน้อยๆ อันนี้ก็ เดือยคือจั่งไอ้ด้วงดักหนูล่ะครับนี่ นี่ จับ ดึงลงมาครับ ดึงกล่องลงมา เกาะ นี่ครับ มันก็สิเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นก้านฮ่ม ก้านฮ่มเนาะครับ ก้านฮ่ม ผมเอามา เอาสว่านเจาะ เจาะคัน คันมัน เจาะแล้ว สว่านเจาะแล้วก็เอาก้านฮ่มเสียบลงไปครับ เพราะหยังวะติ ถ้าเกิดเหลาหม้องนี้แหลมๆ มันก็เฮ็ดได้อยู่ครับ เหลาไม้แหลมๆ เลยก็ได้ แต่ว่า ทางบ้านผมอะเนาะครับ มันเป็นดินแข็ง หน้าแล้ง หน้าแล้งเมษา หลังปีใหม่ครับ ดินมันสิแข็งครับผม เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอาอันนี้ครับ เอาไม้ คันเป็นไม้มันเสียบบ่อยู่ครับผม นี่ครับ ก็ดัดแปลงลองเบิ่งว่ามันสิใช้ได้บ่บุ ก้านฮ่มเสียบลงไปแล้วเอากาวหยอด หม้องนี้ก็เอาตะไบหรือว่า ไอ้หินฝนมีดนะครับ ถูให้แหลมๆ นี่ครับ ถูให้แหลมๆ นี่ครับ กลไกการเฮ็ดงานของมันก็ เสียบไว้กับปากรูแหย่นะครับ กับชนิดนี้สิทำงาน เห็นผลได้ 100% ก็ต่อเมื่อ เรามั่นใจนะครับมั่นใจว่าแง้รูนี่ ในรูนี่มีแย้อยู่แน่นอนนะครับ นี่ตัวนี้สิ ทำงานเห็นผลได้100% เอาสัก95% นะบ่ฮอด100ดอก เดี๋ยวสิหาว่าขี้คุย <laughs> นะครับ เว้าง่ายๆคือว่าเราไปโคกไปป่าไปดงจั่งซี้เนาะ ถือตัวนี้ไปนำ ถ้าเห็นแย้ตัวใดแล่นลงรู นะครับแย้ตัวใดมันแล่นลงรู ก็เสียบไว้เลย เสียบไว้ปากรูเลยนั่งท่าบ่เกิน5 นาทีครับ นั่งท่า นั่งท่าเลย ตั้งกล้องเบิ่งเลยก็ได้บ่เกิน5 นาทีแย้ตัวนั้นสิแล่นออกมาคืนแล้วก็มาตำครับ ตำตัวนี้ครับ ตำเดือยตัวนี้ปุ๊บมันสิลั่น เชือกตัวนี้ก็สิรัดเนาะครับเนาะ มันเป็นแบบนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ที่ผมบากไว้เห็นบ่ ผมบากเอาเลื่อยบากไว้หม้องนี้ก็เพื่อเอาไว้เก็บเชือกเนาะครับนี่ นี่ครับ เห็นเป็นเชือกบ่ครับ นี่ ดันมันเข้ามาครับ ดันมันเข้ามา แล้วก็เอาเชือก ยัดเข้าร่องบากนี่เลย นี่ครับ ยัดเข้าร่องที่เราบากไว้นี่ครับ ยัดเข้าไปเลย นี่ครับ ยัดเข้าไปเลย นี่ มันก็สิเก็บเชือกให้เราเรียบร้อยเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ นี่ มันสิเก็บให้เราเรียบร้อย สวยงามบ่ นะครับ วิธีการทำงานของมัน ก็ นี่นะครับ สุบไว้ในรูแย้แย้มันขึ้นมามันก็สิตำกระเดื่องตัวนี้ครับนี่ ตำกระเดื่องตัวนี้ ตำปั๊บมันก็สิรัดคอ นี่ครับ รัดคอดิ้นจั่งใดก็ดิ้นบ่หลุดครับผม บ่มีทางดิ้นหลุดครับ นี่ครับ คันตัวนี้ก็ ยาวประมาณ 80 เซนเนาะครับนี่ ผมเอาประมาณ80 เซนครับผมจะบ่ให้ มันสั้นหลายสั้นหลายก็บ่ดีครับ นี่นะครับ นี่ แต่ข้อเสียตัวหนึ่งคือ ด้วง ดักตัวนี้นี่ ถ้าเกิดเราใส่ถิ่มไว้ เราใส่ถิ่มไว้แล้วเราย่างหนี ย่างหนีไปเก็บผักเก็บหอยเก็บหยังก็แล้วแต่น่ะ คันถิ่มไว้นี่ บ่เกิน 10 นาทีนี่ บ่เกิน ติด 5-6 นาทีนี่ตายเลยครับนี่ เราต้องนั่งเฝ้าเอาเด้ คันอยากได้ตัวเป็นๆนี่ เห็นแย้แล่นลงรูปุ๊บ เสียบคารูไว้เลยครับ เสียบดักรูไว้เลย นั่งเฝ้าโลด จับเวลาเลยบ่เกิน 5 นาที ประมาณนี้ครับ 5-6 นาที บางตัวนี่ 3 นาทีออกเลย ตำตึกเลย นี่ครับ ก็หวังว่าสิเป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆได้เอาไปใช้กันเนาะครับเนาะ เพราะว่าทางบ้านผมทางฉะเชิงเทรานี่มันบ่มีแย้แล้วครับ มันดับแนวเบิดแล้ว มีก็มีน้อยครับ เป็นบางอำเภอ แต่ว่าอันนี้ผมสิเอาไปใช้อยู่ภาคอีสานครับผม ผมสิเฮ็ดไว้หกหลังครับ นี่ฮะ นี่ครับ หลักมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็พอเป็นแนวทางได้อยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าอันนี้นี่คันบ่ใส่เหล็กมันก็เสียบบ่เข้าครับ เสียบจั่งใดก็เสียบบ่เข้า ถึงเสียบเข้ามันก็บ่อยู่ครับ นี่ หน้าแล้งดินมันแข็ง คันหม่องใดบ่แข็งมันก็ไคแหน่อยู่ครับ ตัวนี้ก็ นี่จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ ก็ประมาณนิ้วหนึ่งครับ นี่ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะครับ หม่องนี้ผมสิเจาะไว้ ไว้มัดหลักตัวนี้นะครับ มัดหลักนี่ นี่นะครับ เจาะไว้หกรูครับ นี่หกรู อันนี้ก็เอาไว้เก็บบ่วงครับ เก็บบ่วง เก็บเชือก นี่นะครับ นี่ หม่องนี้ก็สิเจาะสองรูครับ เจาะสองรูเอาไว้เชือก มัดไอ้บ่วงแหย่ลงไปนะครับ ผมเฮ็ดไว้หกหลัง คิดว่าหกหลังนี่ก็พอครับ หกหลังนี่ก็หลายแล้ว สำหรับเอาไว้ดักเวลาเห็นแย้ชัวร์ๆเนาะครับเนาะ ส่วนตัวใด ส่วนรูใดที่ว่าเราย่างไปแล้วเราเห็นรู แต่ว่าบ่แม่น บ่มั่นใจว่าแย้ตัวนี้มันอยู่ในรูบ่ มันยังบ่ออก หรือว่ามันออกไปหากินแล้ว ผมก็สิใช้เชือกครับ ใช้เชือกเป็นบ่วงผูก มัดใส่กับไม้ ไม้ตัดประมาณไม้บรรทัดหนึ่งอะ ประมาณ 30 ฟุตครับ เอ้ย ประมาณ 1 ฟุต ไม้ส่ำนิ้วชี้นะครับ ไปเฮ็ดบ่วง มัด แล้วก็ไป ไปอัดปากรูมันไว้ เฮ็ดบ่วงอัดปากรูมันไว้เนาะครับ อันนี้กรณีคือเราบ่มั่นใจว่าแย้มันอยู่ในรูบ่หรืออยู่ข้างนอก กรณีใส่บ่วงนี่คือว่า ออกมา ถ้ามันอยู่ในรูมันออกมามันก็ถืก คันอยู่นอกรูแล่นมา แล่นเข้ารูมันก็ถืกเนาะครับเนาะ บ่คือตัวนี้ ไอ้ตัวนี้นี่ แย้ต้องอยู่ในรูอย่างเดียวเนาะครับเด้อ ออกมามันจั่งสิถืก คันอยู่ทางนอกแล่นเข้ารูมันบ่ถืกครับ เพราะฉะนั้นเอาไว้ดักเฉพาะ ผมจะไว้ดักเฉพาะตัวใดที่ว่าเห็นมันแล่นเข้ารู เห็นแล่นเข้ารูจะๆ คาตานะครับเนาะ ผมก็เลยก็สิเสียบไว้ เสียบอัดรูมันไว้ แล้วก็สินั่งเฝ้าเอาครับ เป็นหยังผมถึงกล้าบอกว่าบ่เกิน 5 นาที เพราะว่าแย้หลายโตที่ผมเคยลองดักนะครับ ที่ว่าไล่มันลงรูนี่ แป๊บเดียวครับ 3 นาที 4 นาที มันก็สิโผล่ออกมาถืกครับ แล้วก็เฮาสิเอาทันมันบ่ตายครับผม นี่ครับ แป๊บอันนี้ก็ผมใช้น่าจะนิ้วหนึ่งเนาะครับนี่ ท่อแป๊บนี่ ผมบ่มั่นใจคือกัน เนี่ยครับ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ประมาณด้ามมีดนะครับ เนี่ยด้ามมีดอะ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเนาะครับเนาะ คันมักกะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งผมนำเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ